โยสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Serious Sam นะฮะบนเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch OLED กันนะท่านผู้ชมนะ คลิปนี้จะทำมาเพื่อใช้ในการตัดสินใจในการซื้อเกมนั้นๆนะท่านผู้ชมนะว่ามันมี frame rate เท่าไหร่มีภาษาอะไรบ้างนะเขาเล่นเป็นยังไงกราฟิกเป็นยังไงนะท่านผู้ชมนะอ่าเราจะมาเล่นกันเลยครับกับเจ้าตัวเครื่องตัวนี้กันเนาะกับเจ้าตัวเกม Serious Sam นะครับท่านผู้ชมนะโอเคก็ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ อืม ราคาแผ่นเนี่ยประมาณถ้าผมจะไม่ผิดนะผมซื้อแบบ eShop มานะประมาณ สามสี่ร้อยไหมสามสี่ร้อยนะช่วงลดราคาถ้าเป็นราคาแผ่นจริงน่าจะประมาณพันหนึ่งอ่ะท่านผู้ชมนะอืมแบบแผ่นนะครับอ่าส่วนตัวเครื่องนะครับก็ ซื้อมาราคาประมาณ หมื่น ถึง หมื่นสองพัน บาทนะท่านผู้ชมนะเป็นจอ แอล อี ดี โอ แอล อี ดี ขนาดหน้าจอ เจ็ด นิ้วนะครับ Panel OLED นะท่านผู้ชมนะจุดเด่นของเขาจริงๆก็คือการถอดต่อจอยตรงนี้นะครับนี่จอยตรงนี้นะครับเขาจะมี gyroscope ในตัวนะครับมีระบบสั่นในตัวด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะเออดีมากๆนะมีแบตเตอรี่ในตัวแล้วก็ตัวนี้สามารถที่จะตั้งแบบพกพาเล่นนอกบ้านได้แบบนี้เลยนะครับนี่ตั้งขาตั้งได้ช่องชาร์จเป็นแบบ Type C สามจุดศูนย์ สามารถส่งภาพได้ทั้งภาพและเสียงนะฮะท่านผู้ชมนะไปยังจอทีวีแล้วก็ในส่วนของ จอคอมพิวเตอร์ได้นะครับท่านผู้ชมมี ROM มาให้ในตัวนะครับตัวนี้มี ROM มาให้ในตัวติดตัว หกสิบสี่กิกนะสามารถใส่ micro เอส ดี card เพิ่มพื้นที่การจะเก็บข้อมูลได้สูงสุดถึงสองเทราไบต์เลยนะครับแบตเตอรี่นะครับ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์เล่นนานสูงสุด ห้าถึงเก้า ชั่วโมงในโหมดหูฟังนะมีช่องใส่อาร์หูฟัง สามจุดห้า อยู่ด้านบนแล้วก็ช่องใส่เกมการ์ดช่องระบายความร้อนตรงนี้นะครับไปซื้อกันมาได้นะครับพิกัดสั่งซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปหรือว่ากดไปที่ตะกร้ามุมล่างสีเหลืองฝั่งซ้ายมือมีบริการเก็บเงินปลายทางครับมาคุณดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ อ่าเราจะมาเล่นแบบอันไหนดีแคมเปญไหมเอาแคมเปญแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ อ๋อมีแบบ survival อะไรพวกนี้ด้วยนะครับเออผมลืมให้ดูนะครับว่า ในส่วนของกราฟิกเนี่ยเขามีในส่วนของ แบบไหนบ้างนะท่านผู้ชมนะ นี่กราฟิกนะครับอ๋อมันปรับมาให้อยู่แล้ว Standard Optimize Graphic นะครับท่านผู้ชม อ่าภาษาปรับไม่ได้นะท่านผู้ชมนะ ไม่มีภาษานะครับ Screen versus อ๋อโอเคมีอันนี้เล่นแบบออนไลน์ได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะผมจะเล่นแบบแคมเปญแล้วกันเนาะ บายเริ่มที่ด่านแรกเอา easy แล้วกัน Take it easy ลุยฮะ ตกกะตกกะตกกะตกตกกะตกกะตกกะตก ตาโปยปีโปยปูซ้ำ <coughs> มาแล้วนะจ๊บ <coughs> สตาร์ทเลยฮะ นี่ frame rate หน้าเหมือนจะเหมือนจะน่าจะ run ได้ประมาณหกสิบเฟรมไหมคนดู ชัวร์เลยนะฮะ โอเคลุยเลย หนี run ได้หกสิบเฟรมนะท่านผู้ชมโอ้โหนึกว่าเล่น Counter Strike เนี่ย เฮ้ยมาแล้ว สวย กด Y นะครับเป็น reload นะครับกด แซด อาร์ เป็นยิง เฮ้ยอะไรวะ save ออ save กดลบเหรอโอเค นี่เป็น wave แรกที่มา ปึ๊บอันนี้เป็นยานะท่านผู้ชมนะ เออผิวปากด้วยชิวๆ สวย หาเดินเก็บปืนได้ไหมวะแถวนี้แดดออกแล้วนะท่านผู้ชมนะ นี่กระสุน กด B กระโดดนะครับ กด E เป็นหมอบ กด X ล่ะ อ๋ออาวุธอยู่ตรงนี้เราดูได้นะ โอเค อ๋อกด L นะครับ L จะเป็นเปลี่ยนนะท่านผู้ชมนะ L เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นยังไงวะ อ๋อโอเค โอเคปืนมาละมา เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคนดูผมว่าผมปรับเสียงเพลงก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ อ่าเอาเป็น Music Volume มาลงหน่อย เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์จริงๆนะนี่คนดู โอเคย้อนออกมาครับ นี่รันได้หกสิบ เอฟ พี เอส นะท่านผู้ชมนะ ยาฮูโอ้เพลงผมว่าต้องลดลงดีกว่าว่ะ จริงๆ Sound Effect ลงมาให้เยอะๆหน่อย โอเค เรียบร้อยครับไป กด B กระโดดนะครับคนดูกระโดดได้สองรอบเหรอวะ เดี๋ยวเราต้องไปไล่ยิงใครเนี่ย ฮะ ยูฮูนี่แคมเปญแสดงว่าเราต้องเดินเข้าไปสำรวจเรื่อยๆนี่หว่าคนดูนะผมคิดว่านะ ไหนไปตรงไหน โอเคอุ้ยนี่ไงลงไปได้นะครับท่านผู้ชมนะโอ้ยได้ปืนโอ้ยได้ปืนคู่ว่ะ โอ้ได้ปืนคู่ได้ปืนคู่เอาดิสวย
Yeah, it's all fun and games until somebody loses an eye.
เย่ที่จริงเราควรเล่นแบบ survival นะนี่ให้มันลงมาเรื่อยๆนะครับ ว้าว ขึ้นไปตรงไหนได้ด้านบน อ๋อมันให้ลงข้างล่างนี่แหละคนดูเกมแนวนี้ค่อนข้างเล่นยากนะ ผมบอกเลย โอ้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 นี่แน่นี่แน่ สวยเปิดตัวออกมา สำรวจทุกห้องนะครับท่านผู้ชมนะ ไปไปไป ยูฮู ตรงนี้มีไหมโอเคไม่มีนั่นไงมาอีกตัวหนึ่ง อุ๊ย โดนด้วย เกมค่อนข้างที่จะโหดอยู่นะครับ แต่เกมนี้เราได้ประมาณหกสิบเฟรมนะ สี่สิบถึงหกสิบนะครับ สวย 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 easy เจ้า โอ้ตรงนั้นน่าจะมีปืนมาคนดูเพิ่ม เงี้ยปืนคู่เรา slow motion ได้ด้วยนะตรงนี้ เย้ ไหนว่ามันให้เราเดินไปสำรวจตรงไหนบ้างวะ สวย สวยมาดิ อันนี้เป็นเกมแบบเดินหน้ายิงนะท่านผู้ชมนะ เอฟ พี เอส Shooter เมื่อกี้นี้ได้ยินเสียง โอ้นี่ไงทางขึ้น อ้าวไม่ใช่นี่ทางออกนี่หว่า เดินเข้าไปดิ สำรวจไปเรื่อยๆครับด่านนี้ จริงๆมันมีด่านให้เล่นเยอะอยู่นะ โอ้โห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  เอาดิ สวย เล่นยากนะคนดูจะไม่มี เออนี่ไงมาด้านนี้นะฝั่งนี้นะ โอ้นี่มียา easy ถ้าไม่มีไม่มีไจโรนี่เล่นยากแต่ที่จริงมันเปิดได้นะ ไหน อุ้ย เล่นยากอยู่เหมือนกันคนดู สวยโหลดศูนย์ครับ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อบวกเกราะเหรอโอเคเก็บเกราะเก็บเกราะ สวย แตกดีครับ เจ้า กระโดดสำรวจดูก่อนนะครับแถวนี้ เกมเล่นได้หกสิบ เอฟ พี เอส นะ มีแค่ภาษาอังกฤษนะเนี่ยคนดู เว้ย ว้าว easy
Yeah, baby.
yeah baby boy นี่เด้ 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 เอาเด้ สวย สวย ลากหัวคมๆครับ นี่ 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 เอาเด้ It's good baby โอ้ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย อันนี้มันไว นี่เนี่ยเป็นไงล่ะลาก แม่นแม่น เหลือสิบเอ็ดนัดครับ ผมเก็บ ผมใช้พกดีกว่าคนดู เปิดตัวมาสวย ผ่านแล้วด่านแรกใช่ไหม Yeah come on it's baby very good boy ยูฮู เอาเรื่องจะจัดแซนแคนยอน โอเค รู้เรื่องฮะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับตัวเกม Serious Sam นะฮะท่านผู้ชมนะ ไปโหลดมาเล่นกันได้ ไปซื้อมาเล่นกันได้นะครับพิกัดสั่งซื้อเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิป ตัวเครื่องก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้พี่โค้กตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า